ไปไหนวะเนี่ย นัดเจอตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ
อ้าวพี่นายสวัสดี
เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยมึงแต่งตัวดีจังวะ
ธรรมดาพี่นี่เพิ่งซื้อมาเนี่ยโปโล เอ่อโปโลตัวละหมื่นแปดพี่
เกง
กางเกงอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเอ่อ Abercrombie แปดหมื่นห้า
เราตังค์จากไหนมาเยอะแยะวะเนี่ย
รวยพี่คนรวยมีตังค์
เฮ้ย เฮ้ย
เอ
เฮ้ยอยู่คอมเมดี้มากี่ปีเนี่ย
ปีหนึ่งพี่
รู้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
ชอบน้องชายพี่
นี่เชื่อไหมนี่ล่าสุดเพิ่งไปซื้อคฤหาสน์ติด ชายทะเลมา ราคารู้สึกว่าจะเป็นแปดแปดล้านห้าประมาณนั้น
แปดล้านห้า
แปดล้านห้า
ก็ย้ายไปอยู่นู่นไปแล้ว
ซื้อทิ้งไว้พี่ไม่ได้อยู่
โอ้โห
ซื้อทิ้งไว้แบบว่าติดชายทะเลไง
แล้วที่กรุงเทพอยู่ยังไง
อ้าวที่กรุงเทพซื้อไว้ยี่สิบหกล้าน สบายสบายมีตังค์
น้องพี่
โอ้สุดยอดแล้วพี่
ธรรมดาเว้ย
นี่เมื่อล่าสุดนี่เพิ่งซื้อไอ้นี่มา อะไรนะเครื่องบินเจ็ต เครื่องบินเจ็ต
ซื้อไปไหนอะ
เอ้าซื้อบินเล่นพี่บินเล่นอยู่ทะเลอย่างเงี้ยอันนั้นรู้สึกว่าจะ ร้อยสี่สิบสองล้าน
โอ้โห
แบบความเร็วแบบสปีดโบ๊ทเลย
เฮ้ย
จริงๆแบบว่าจับความเร็วไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ย
อ่าจริงๆอ่าเดี๋ยวเดือนหน้าเดือนหน้านี่เดือนหน้ามีโปรแกรมว่าจะไป
รวยยังวะ
ไปซื้ออะไรวะซื้อ เรือเรืออะไรเรือ ลัมโบกินี่ที่ไปดูไว้นะลัมโบกินี่
เฮ้ยมันแปดสิบกว่าล้านเลยนะ
ธรรมดาพี่ตังเหลือ
โอ้ย
ตังเหลือเดี๋ยวเดือนหน้าไปแล้ว
ไปซื้อแล้วเนาะ
ไปซื้อไปซื้อแล้วพี่โชคดีพี่
เฮ้ยโอเคเลยไปแล้วเหรอ
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเจอกันพี่เจอกันเจอกัน
เฮ้ยเออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีเออ ผมเพิ่งเข้างานเพิ่งเข้างาน
จากคนเยอะ เฮ้ยไอ้แบงค์
เดี๋ยวต่อคิวนะผมต่อคิว
ไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์
อะไรพี่
รถใครอะ
รถผมไง
รถมึง
ใช่
ซื้อให้บอกอีนี่แปดสิบล้าน
อ่า
นี่รถมึงเหรอ
ใช่ว่ายังว่ายัง
สวัสดีครับ วันนี้เพื่อนในวิน
พ่อพ่อ
โอ้โหเหรอ
พ่อผม
โอ้โห
พ่อเดี๋ยวผมขับแทนนะกะดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
พวงมาลัยอยู่ฝั่งนู้นมึงขึ้นฝั่งนี้
ฝั่งนู้นประตูเสีย ประตูเสียเข้าฝั่งเดียว
ลัมโบกินี่แปดสิบล้านคอนโดยี่สิบล้านมึงดูขับรถ เหี้ยเก่ากางเกงในกูอีก
โอ้ โถยอ้วน กระเจียวมีนิดเดียวช่วยบอกกูที มึงเอาไปซ่อนไว้ไหน
ถึงหำกูมีน้อยเมียมึงโดนสักที แล้วจะร้องว่านี่หำคนหรือหำควาย
ควายเลยเหรอ ฮัลโหลตัวเอง ตัวเองอยากให้หนึ่งเข้าบ้านนะ โอ้เออน่ะอยากให้มันเข้าบ้านเออ รอก่อนอุ้ยหามควายมันจะเดินไหวไหมเนี่ย
ร้องเพลงจีบสาว
สวัสดีผมแบกิว และ วันนี้ผมอยู่ที่ ปาปัวกินี ผมไม่ได้มาล่าสัตว์ ผมไม่ได้มาหาอาหาร แล้วก็ผมไม่ได้มา survival แต่วันนี้ผมจะมาเอ่อต้องบอกว่าผมมีความรัก จะมาร้องเพลงจีบสาวให้คุณได้ชมกัน เอ่อคุณอาจจะจำพิมพ์ไพพันธ์ไม่ได้ ดังนั้นผมจะให้คุณดูหน้าเขาอีกครั้งหนึ่ง หันไป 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 และนี่คือสิ่งมีชีวิตที่น่าพิศวงที่สุด
วันนี้เล่นอยู่วัน
เธอเยี่ยมไปเลยนะ และมาพบกับซิงเกิลแรกของผมเลย กับเพลงคนมีเสนียด ให้พิมพ์ไพพันธ์ เฮ้ยเธอทำไมตัวเธอถึงดำดำ โอ้แม่งามคำดำเป็นดินสอขนาดอีอีหน้าอกหน้าใจเธอก็ดูจะใหญ่ดี แต่แน่ใจแล้วหรือนี่ว่าที่นมใหญ่ไม่ใช่ไขมันต้นแขนอย่าเรียกว่าใหญ่ให้เรียกว่าขาหลังฮิปโป ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตายไม่รู้น้ำหนักเท่าไหร่หนักกระชังจะหักไหมนี่ เอาเธอออกมาแยกมองแต่ละทีไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย มาดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินมันไม่ใช่เรื่องจริง เธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักเหมือนควายมองไกลๆเหมือนกระทิง ดูยิ่งมีเสน่ห์ และนี่ก็จบไปแล้วสำหรับซิงเกิลและดูเธอไม่ค่อยพอใจเลยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปล่าไก่ป่ากันติดตามได้ที่สุสุรันหกหนึ่งศูนย์เร็วๆนี้
ครับเสื้อผ้ามือสองเกงมือสองครับผม เป็นกางเกงยีนมือสองระดับนานาชาติเลยนะครับผมมีทั้งไซส์ L ไซส์ M ไซส์อะไรมีหมดทุกไซส์เลยนะครับผมมีทั้งขาสั้นและขายาวนะครับผมขาสั้นมีราคาถูกมากเลยนะครับต้องมาชมกันเองฮะขายาวก็ถูกมากจริงนะมาชมกันเองนะครับเป็นกางเกงมือสองนะครับจากร้านเซียวก๊วยเซ็นเตอร์นะครับผม อยู่ตรงเลี้ยวมาตรงทางหอนาฬิกานะครับผมตรงมาทางหอนาฬิกาครับเห็นทิศตะวันแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายมาทางทิศตะวันนะครับผมโอ้เจอคาทานะครับคาทาอยู่ข้างหลังนะครับร้านอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ
มันพัง
เชิญทางนี้ครับเชิญทางนี้เกงมือสองครับเกงมือสอง
ทำท้าบอกดิทำท้าบอกดิทำท้าบอกดิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหังสัมมาสัมพุทธัสสะ เอ อานิจจังอานิจจา เป็นอย่างโลกนี้สั่งมาเปลี่ยนแปลง สักข้างหนึ่งก็กูนี่สักข้างนอนก็กูนี่สักข้างในก็กูนี่สักสิ้นก็กูนี่เฮ็ดกินก็กูนี่นึ่งข้าวก็กูนี่ล้างถ้วยก็กูนี่กลางคืนก็กูนี่กลางเว้นก็กูนี่ยกแข้งยกขาก็กูนี่ดิบแข้งดิบขาก็กูนี่ดิบท้องก็กูนี่เอาลูกก็กูนี่อันใดก็กูนี่ อันใดก็กูนี่ อีนางเอ้ยอีนางเมียเอ้ยจังเป็นสบายนั่งอยู่นอนกิน เอ้ อีนางเอ้ยอีนางเมียเอ้ยคอยบ่อยากเว้ามันซ้ำเท่าเก่า
สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพูดเรื่อง สองมาตรฐาน ตั้งแต่มาอยู่ที่ประเทศไทยมีความรู้สึกว่าก็มีบ้างนะครับ ถ้าอยากไปเที่ยว อุทยาน น้ำตก วัด เห็นว่าจะมีสองราคาจะมีราคาคนไทยแล้วก็จะมีราคาฝรั่งหรือท่องเที่ยว นะครับ ก็รู้สึกว่าเสียใจนิดหน่อยที่ไม่ต้องเป็นแบบนี้ เพราะว่าพอดีผมก็ทำงานที่นี่แล้วก็เสียภาษีที่นี่ แต่ ยังโดนราคาฝรั่ง ถ้าคนไทยไปออสเตรเลียหรือคนไทยหรือคนอะไรก็ได้ไปออสเตรเลียมันจะมีราคา เดียวกันหมดเลย รู้สึกว่าแฟร์ก็เสียใจนิดหน่อยที่ประเทศไทยเป็นแบบนี้ แต่ยังรักเมืองไทยนะครับ สวัสดีครับ
ใส่ว่าสิโบชินดา ใส่ว่าสิมีคำแลคำใส่ว่าสิหักแห่งกาใส่ว่าสิมีคำตลอดไป ใส่ว่าสิโบชินดา ใส่ว่าสิมีคำด้วยไป ใส่ว่าสิโบเป็นใจ ใส่ว่าสิมีแค่ น้ำตาพังลงยาวยาวยอมสักยำใจหายยอมเสือ บ่คิดบ่ฝันว่าหากเสียงสิแปรสลายแต่น้องนี้ได้เข็นเฮา สิจะได้หัวใจบ่พอหรือต้องยอมหักความเป็นจริงอีหลี ให้แสดงให้ไทยมือนี้ให้คนที่ลืมสัญญา ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกันใส่ว่าสิมีคำและกัน ใส่ว่าสิฮักแห่งกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกันใส่ว่าสิมีกันด้วยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่ พอครับพอ
อื
จงสัญญา ขอเธอจงใจ ให้ใจผู้หวนคืนมา ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกัน ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแห่งกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกัน ใส่ว่าสิมีกันด้วยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมีแค่ เฮาใส่ว่าสิบ่ทิ้งกัน ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกัน